เปิดให้บริการแล้วสำหรับรถไฟฟ้าฮานอยเมโทร รถไฟฟ้าสายแรกของประเทศเวียดนาม ซึ่งก็เปิดให้บริการเมื่อวันที่ หก ที่ผ่านมานะครับ ที่สร้างมานานนับกว่า สิบ ปี ซึ่งผู้รับเหมาของโครงการนี้นะครับก็คือบริษัทจากประเทศจีนนั่นเอง และด้วยสาเหตุที่ล่าช้านะครับก็คือแต่เดิมนั้นมีแผนที่จะส่งมอบให้ทางการเวียดนาม ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา แต่ก็ต้องประสบปัญหากับความล่าช้า และมาตรฐานด้านความปลอดภัย โดยมีต้นทุนค่าปรับความล่าช้า เฉลี่ยเดือนละ สอง ล้านดอลลาร์ โดยรถไฟสายนี้นะครับ ก็เริ่มการก่อสร้างตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งก็กินเวลาไปนานถึง สิบ ปีเลยทีเดียว ซึ่งสายที่เปิดนี้นะครับ เป็นสายที่วิ่งระหว่างแคทลิง ฮาดอง ระยะทางทั้งหมด สิบสาม กิโลเมตร จากสถานีแคทลิง ใจกลางกรุงฮานอย ไปยังสถานีในเขตฮาลองทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ รวมทั้งสิ้น สิบสอง สถานีด้วยกัน และแล้วก็เปิดให้บริการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยในช่วงแรกนี้นะครับ ก็จะเปิดให้บริการทดลองฟรี ยี่สิบ วัน ซึ่งก็ได้มีคนต่อแถวเพื่อรอให้บริการเป็นจำนวนมาก ความคิดเห็นแรกสำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้กล่าวว่า สิบ ปีที่จะได้รับรถไฟมหานครลำแรกนั้น มันช่างยาวนานเหลือเกิน ฉันหวังว่ารถไฟขบวนนี้จะช่วยลดความแออัดของถนนได้ คอมเมนต์ถัดมา ดูเหมือนรถไฟใต้ดินในเกาหลี ทางนี้ไม่มีรถติดอีกแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ก็ได้กล่าวว่า ทันสมัยมาก ขอแสดงความยินดีกับกรุงฮานอย ที่มีรถรางยกระดับสายแรกของประเทศ คอมเมนต์ถัดมานะครับ มีความสุขทั้งน้ำตาเพื่อนร่วมชาติ คนของเราพูดไม่ออก เราควรจะใช้มันมา สองสาม ปีแล้ว ไม่ใช่ในตอนนี้ โอ้ ความตื่นเต้น บอกว่าเรารอคอยมานาน และวันนี้จะออกไปเยี่ยมชม และสัมผัสกับการจราจรรูปแบบนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ดูนี่สิ จำได้ว่าอยู่เมืองไทยตอนที่พี่สาวไปเที่ยว คอมเมนต์ถัดมานะครับ เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย คอมเมนต์ของท่านนี้นะครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า ฉันไม่เคยนั่งรถไฟฟ้าเลย ดังนั้นเลยตื่นเต้นที่จะสัมผัส หากสะดวกและปลอดภัย ฉันจะแนะนำญาติๆในครอบครัว นั่งรถไฟฟ้าแทนที่จะนั่งรถส่วนบุคคล เพื่อช่วยลดความแออัดของการจราจร คอมเมนต์ถัดมานะครับ ดีใจที่เห็นประเทศพัฒนาแบบนี้ หวังว่าจะพัฒนาต่อไปในอนาคต สู้ๆเวียดนาม คอมเมนต์ของท่านนี้นะครับ ก็ได้บอกเอาไว้ว่า ฉันค่อนข้างประทับใจในสิ่งอำนวยความสะดวกของสถานีที่สะอาดและปลอดโปร่งสบาย เจ้าหน้าที่ที่ประจำสถานีก็ให้คำแนะนำผู้คนอย่างรอบคอบ รถไฟมาตามเวลาที่กำหนด และฉันก็หวังว่าประเทศของฉันจะมีรูปแบบการขนส่งมากมายเช่นนี้ คอมเมนต์ถัดมา รถไฟความเร็วสูงกลับบ้านราคาดีมาก ไปตอนเช้ากลับบ้านในตอนเย็น ผมไม่ติดขัดในการจราจรอีกต่อไป คอมเมนต์ถัดมานะครับ จะนั่งตั้งแต่ต้นสถานีไปจนสุดสถานีเลย คอมเมนต์ถัดมา เหมือนรถไฟใต้ดินที่ฉันไปเกาหลี คอมเมนต์ถัดมา ดีใจที่เวียดนามเติบโตขึ้นทุกวัน คอมเมนต์ของท่านนี้นะครับก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ปกติแล้วฉันใช้รถบัสในการเคลื่อนย้าย แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนไปนั่งรถไฟฟ้าแทน เพราะผลที่ปลอดภัยกว่า และเลี่ยงการจราจรที่ติดขัด และตรงต่อเวลา คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันหวังว่าเวียดนามจะสามารถพัฒนาเศรษฐกิจและใช้ประโยชน์จากเส้นทางรถรางตามทางหลวงชานเมืองให้มากขึ้น เพื่อลดภาระในรถยนต์สาธารณะ ซึ่งสะดวกต่อการเดินทาง คอมเมนต์ถัดมานะครับก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ฉันพบว่ามีข้อบกพร่องมาก เมื่อไม่มีรั้วกั้นหน้ารางเมื่อรถไฟมา ความคิดเห็นถัดมานะครับ ยินดีด้วยที่การจราจรของเวียดนามที่มีความทันสมัยและสะดวกสบาย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ต้องลองนั่งแล้ว คอมเมนต์ถัดไป มีใครให้ข้อมูลกับคนขายตั๋วหน่อยได้ไหม พวกเขาดูมึนงงไปหมด คอมเมนต์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เคยมีรถไฟความเร็วสูง ฮานอย โฮจิมินห์หรือไม่